สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน FC ทุกท่าน เรามาดูลาวพัฒนากัน 6 คลิปเลยนะถึงวันออก <laughs> ก่อนไปดูคำเตือนกันก่อนจ้า แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลย ย้อนรอยย้อนหลังย้อนหลัง บน EP 1 ย้อนดูที่54 27 74เราจะใช้27 24 7 8 9 9 0 2 6 7 8 6 7โอ้4เนาะ4 5 6 6 9แม่นว่า6 7 8 8ไม่ใช่9 6 7 8จับคู่ก็คือ96 98 06 08 2ไม่เอาตัดออกไปบนได้นี่ บนเนาะเราใช้หลักร้อยตรงนี้เลย5บวก4บวก6 10ได้5 ใส่หลักร้อยก็คือ 506 606 เอาไป นี่ตัวนี้ กันไว้ออกไปที่06 <laughs> ลืมไป ต่อมา 45 เขียนคนเดียวเลย 45 95 06 96 95 96 95 6บวก9ได้5 5บวก3ได้8 9ได้4 4บวก2ได้6จับคู่ก็คือ5 4 5 6 8 4 8 6หลักร้อยก็4 5 6 2 4 5 6 6 7นี่คือหลักร้อย เรียงออกไปที่5 4 6 5 4 7 5 4เมื่อวานนี้ทำเลขผิด <laughs> ไม่งั้นมันก็เข้าอยู่หรอก <laughs> หลักหน่วยหลักสิบ ไม่ได้ดูทำไปเลย ขอโทษขออภัยจ้า แหม เข้า86นะใครโชคดีมั่ง86จะได้อยู่ FT ได้เหมือนกันไหม86ตรงๆเลยล่าง ไม่ต้องกลับ แต่ก็กลับอยู่นิดหน่อย สุดท้ายท้ายสุดจะเอาคือ94 86อันนี้ก็เข้าบนเข้าล่างเลยลืมดูเนาะ86เข้า สูตรนี้บนล่างเลยดิ แต่ไม่ได้เอาลงเมื่อวานนี้เอาสูตรอีกสูตรหนึ่งลง54 84 86 8 แล้ว 9 10 11 12 2 บวก 3 ได้ 5 หรือว่าจะมี 3 ด้วย 3 เอาไว้อีกสูตรหนึ่งเนาะ ที่จริงมี 2 3 5 6 8 5 6 8 นี่มันเยอะก็เลยไม่เอา ไม่เอาตัวกลาง หรือว่าเพิ่มอีกคู่หนึ่ง เพิ่มอีกคู่หนึ่ง 8 บวก 6 ได้ 4 อีกแล้ว 8 แล้วก็ 8 บวก 6 ได้ 14 ได้ 14 เอา 4 อีกไหม 4 จะมาอีกไหมใน 4 บวกไป 2 เป็น 6 นะ ตัวเดียวกันเป๊ะเลย 5 ก็มา หรือเอา 3 เอา 5 5 ไม่เอา เอา 3 แทนบ่ ตรงกลาง นี่มันกัน เอา 5 6 8 6 ข้างบนก็มี ข้างล่างก็มี ไม่เป็นไร ไปตามสูตรเนาะ 2 4 2 5 5 4 5 6 หลักร้อย 9 4 6 10 9 ได้ 9 0 9 0 เอาที่ 9 2 4 9 5 6 0 2 4 0 5 6 นะคะ จับสองหางสองมุมนี่แหละ มันชอบออกอยู่ในมุมสองข้างนี่แหละ ถ้าเรามาใส่กันมันจะ 8 4 ตรงนี้มันจะออก 6 8 ล่างเลยนี่ <laughs> อันนี้กันล่างด้วย มันจะออกสองมุมนี่แหละ ตัวนี้ไม่ค่อยออกหรอก สองหางนี่ แต่ไม่แน่หรอก แต่งวดก่อนโน้น 06 มันออก 06 นี่ต้องมีตัวกลางด้วยนะ มันถึงออก ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้นนะคะ ชอบตัวไหนก็จับหลักร้อยใส่เอง หรือจะให้แอดจับให้หมดเลยนะ จับให้หมดเลยนะเนาะ 9 2 5 025 945 045จำหมดเลย8 1 2 3 4 5 6 7 8 8คู่เลยเอาไปเลย ส่วนมากมันจะออกสองมุมนี่แหละ อันนี้ก็กันไว้นะคะ ไม่ใช่ว่าไม่ซื้อเด้อ924 920เอา965นี่ มุมนี้มันจะเป็น965ไม่แน่เลขพี่น้องนี่ชอบออก45มันจะออก65ไหมงวดนี้นะ2465นะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน แค่ไม่ลุ้นจ้า ทำเลขผิดจับเลข10ไม่เป็น จับหน่วยจับ อะไรนะ จับ10แล้วไปเอาหน่วยมันเลยผิดโอ้ยเสียดายมาดู เลขออกแล้วมาดูโอ้ยทำมันถูกมันก็เข้าอยู่แต่เราจับไม่ เข้าเองแค่ไม่ลุ้นจ้าขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้โชคดีทุกคนถูกหวยทุกคนเด้วันจันทร์นี้ เราจะเอาทั้ง3วันเลยอันนี้มาได้แต่วันศุกร์ไม่เต็มเลย <laughs> ไม่เต็ม ก่อนไปดูคำเตือน แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะขอให้ร่ำๆรวยๆมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือโชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะสวัสดีจ้า